นั่งดูอะไรอย่างเงี้ย ในส่วนของเรา ก็ถ้าสมมติว่า เนี่ยนะคะนั่งบนเรือก็จะอารมณ์อย่างนี้ พายเรือคายักเบาๆไหมคะนั่งดูหนังกับแฟนเก๋ๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีจากออสเตรเลียนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาไปดูกิจกรรมหนึ่งนะคะที่ เขาอะไรอะเป็นการจัดอีเวนต์หรือว่าสร้างขึ้นมานะคะ เป็นแบบว่า มันน่าสนใจมากจริงๆนะคะ คือตอนแรกอะคือมันมีโควิดใช่เปล่าแล้วมันก็หายไปช่วงหนึ่งคือตอนนี้เรากำลังเดินไป Darling Harbour นะคะ แล้วทีเนี้ยปกติบริเวณตรงเนี้ยเขาอะจะจุดพลุนะคะ ก็คือ ทุกๆวันเสาร์จะมีการจุดพลุทีเนี้ยเมื่อโควิดมันมา แล้วทีเนี้ยปกติจุดพลุคนมันก็จะเยอะมาก แล้วเขาก็เลยตัดอีเวนต์นั้นออกไป แล้วเขาตอนนี้เขาก็แบบจัดงานงานหนึ่งขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่ามันคืองานอะไรนะเดี๋ยวติดตามไปด้วยกันนะคะ โอ้หัวฟูมาก และนี่ก็คือบรรยากาศของงานนะคะอู้คนเยอะมากเลยค่ะ วันนี้นะคะเรื่องหนังที่ดูน่ะมันชื่อว่า Tenet นะคะ ก็คือหนังที่เขาเลือกให้ดูแต่ละวันน่ะมันจะไม่เหมือนกัน ก็ดูในตาราง plan เนี่ยก็ถ้าสมมุติว่า เนี่ยนะคะนั่งบนเรือก็จะอารมณ์อย่างนี้ พายเรือคายักเบาๆไหมคะ นั่งดูหนังกับแฟนเก๋ๆหรือจะแบบอะนั่งนอนบนนี้ไหมมีที่นอนมีแบบมีคน service เรื่องป๊อปคอร์นไส้กรอกน้ำโค้กนะคะ แล้วก็แบบ VIP ก็จะเถิบขึ้นไปอีก ตำแหน่งน่าจะดีหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนเรานะคะ ตั๋วฟรีค่ะ เดี๋ยวขอหาบริเวณที่นั่งที่เหมาะสมนะคะ มาดูตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะนั่งดูชมแล้วก็ดูบรรยากาศของซิดนีย์ไปในตัวนะคะ ในส่วนของหนังนะคะ ก็คือไม่มี sound track นะ เป็นแบบว่า ซับอิงไปเลย ไม่มีซับก็คือพูดอิงไปเลย ก็คือในความการเทียบขนาดความใหญ่ของจอก็คือไม่เท่ากับ หนังจอกลางหนังกลางแปลงอะค่ะบ้านเราก็คือแบบจอใหญ่บึ้มกว่านี้อยู่ อันนี้ถ้าเทียบจากระยะในการนั่งดูก็คือแบบถือว่าไกลอยู่นะคะ ก็คือระดับสายตาก็ไม่รู้ว่ามันจะโอเคไหมที่เราจะแบบว่าดูหนัง <laughs> ในจอที่แบบขนาดแค่นี้อะไรอย่างนี้ แต่ว่ามันก็ได้บรรยากาศดีนะคะ ตอนนี้อากาศไม่หนาวเลย เย็นแบบกำลังดีไม่ได้หนาวมาก แล้วก็ไม่ได้ร้อนมากก็เย็นกำลังดี วันนี้นะคะ ดูอุณหภูมิแล้วก็คือ ดูฝนฟ้าอากาศก็คือฝนน่าจะตกประมาณตี 1นะคะ ตอนนี้ประมาณ2จะ3 ทุ่ม ก็คือหนังเรื่องนี้น่าจะจบ ไปด้วยดีนะคะ ดีมาก ค่ะ ในส่วนของเรานะคะ นั่งชมบริเวณนี้ก็คือเป็นตั๋วฟรีนะคะ แล้วก็ได้เราก็ได้ซื้อขนม กรุบกริบกรุบกริบมาด้วย แล้วก็มาดูหนังฟรีของเขา <laughs> ค่ะ ในส่วนของวันนี้นะคะ ก็จบลงไปเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ที่พาเพื่อนๆทุกคนมาเยี่ยมชมบรรยากาศของชาวซิดนีย์ แล้วก็มีอีเวนต์นิดๆหน่อยๆ ก็คือการจัดงานชื่อว่า Boat อะไรวะ Movie in the Boat นะคะ ก็คือเป็นการดูหนังบนเรือนะคะ แล้วก็อยู่ท่ามกลางแบบว่าบรรยากาศของแบบ Darling Harbour นะคะ ก็ประมาณนี้ และเดี๋ยวมีคลิปใหม่ที่น่าสนใจหรือว่าจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวไหนนะคะ ก็ ติดตามชมกันอีกทีนะ วันนี้ก็ร่ำลากันไปนะคะ กับคลิปนี้นะคะ ก็เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะคะ เพื่อที่จะติดตามตอนต่อไปนะคะ นานๆจะได้มาถ่ายให้ดูที เพราะว่าช่วงนี้วุ่นงานวุ่นเรียนเหลือเกินค่ะ ยังคงคิดถึงทุกคนนะคะ ยังคงคิดถึงเมืองไทย สวัสดีค่ะ